สูตรความอร่อย
ของน้องไก่
อ๋อ แล้วก็โรยโรยให้เขาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
กองทัพไก่มาแล้ว
ค่ะ
โอ้ไข่ไก่อารมณ์ดีเนาะ
นี่
อันนี้คือเซอร์ไพรส์สำหรับพี่มากนะกิ๊บ
เซอร์ไพรส์ซี่โครงอบบาร์บีคิวน้ำผึ้งค่ะหอมมากเลยนะ
ใช่เนี่ยนะครับเมนูยามค่ำของเรา สวัสดีมนต์เสน่ห์ที่บ้านสวนกับช่อง Beerทริปนะครับ ก็ยังอยู่กับสาวงามของเรา อูดูธามาครับน้องกิ๊บสาวบ้านสวนครับ
อูตูธรรมา
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ยังสวยเหมือนเดิม
กิ๊บสาวบ้านสวนนะคะอูตูธรรมาค่ะ
ครับ ก็เย็นนี้น้องกิ๊บจะพาไปชมสวนอัปเดตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เหลือก็คือมีแค่ไก่
ใช่ค่ะมีไก่มีเป็ดค่ะ
ไก่เป็ด
ใช่ค่ะ
ปลาแต่หมูไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ค่ะมีปลาใช่หมูไม่ได้เลี้ยงอะไรแล้วก็เน้นผักปลูกผัก
ปลูกผักพืชผักสวนครัว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเมนูยามเย็นนี้เด็ดแน่นอนเนาะ
ค่ะต้องมาดูกันนะคะแต่เป็นเมนูที่อยู่ที่บ้านสวนหมดเลยค่ะ
ครับ ได้เลย ว้าวนะ
ค่ะวัตถุดิบก็คือที่นี่หมดเลย
ครับ
ปลูกกินเองทุกอย่างค่ะ
ครับ ตอนนี้ไปเก็บอะไรก่อนครับครับ
ตอนนี้จะให้อาหารไก่ค่ะ
อ๋อ
ให้อาหารไก่แล้วเก็บไข่แป๊บหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นไก่ไข่อารมณ์ดี
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อ่าอาหารก็เราทำเองนะคะผสม
อ๋อ
หัวอาหารด้วย
ได้เลย
ค่ะ
อ่ะ มา
เจ้า
อัปเดตวิถีชีวิตของน้องกิ๊บสาวบ้านสวนกันนะครับ
ค่ะ
นี่โหน่าค้นหาจริง
ใช่อันนี้ไก่บิน ไก่บินออกไป
อ๋อไก่มันจะบินก็เลยเอาตะข่ายมากั้นไว้
ใช่ค่ะ
<laughs> แบบนี้
ไก่นี่สุดยอดมากเลยพี่
ครับ อาหารที่ใช้ให้น้องไก่นั้นก็จะมี
นี่ค่ะ
อะไรบ้างเอ่ยครับ
อันนี้ต้องกล้วยหมัดค่ะหมัดอี
กล้วย
เอ็ม ค่ะ
ต้นกล้วยมาอีเอ็ม
อันนี้เห็นแบบนี้นี่คือมันหอมมากเลยนะพี่
โล
ใช่หอม หมักอี
อืม
เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลค่ะ
โล
ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
นี่เดี๋ยวดูใกล้ๆว้าว
ให้อาหารไก่แล้วก็เราจะผสมอาหารแบบเนี้ยประหยัดต้นทุนไปเยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วไก่ชอบมากเลยนะคะ
ครับ นี่ โอ้โห
ไก่ชอบมาก
ไม่ได้เจอน้องกิ๊บพอสมควรก็คล่องแคล่วกว่าเดิมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่
อันนี้หมักเจ็ดวันถึงจะกินให้ไก่กินค่ะ
อืม
เจ็ดวัน
อันนี้คืออันโอชะของน้องไก่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้องไก่ชอบมาก
โล
หอม
อ๋อ ครับ แล้วดูเขาแบบคุ้นชินกับคนมากเลยนะ
ค่ะอันนี้คือรอกินข้าวแล้วพี่
เรากินข้าว อันคือได้เวลาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ได้เวลาของน้องไก่แล้วค่ะ
ได้เวลากินข้าวของเขาแล้วนะครับ อ๋อ นะ เดี๋ยวให้
เข้าไปดูได้นะคะจะมีไก่ป่าหนึ่งตัวดุนะคะ <laughs> เข้ามาจีค่ะ
อื ม ครับ
โอเค
ก็ให้อาหารน้องไก่ก่อน ต่อไปก็จะเป็นอาหารคนเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้อาหารผสมค่ะ
ครับ อาหารผสมเข้าไปนะครับ แบบนี้
ค่ะ ผสมไปเลย
ครับ โอ้
มีเป็ดกินด้วย
ครับ น้องเป็ดนี่มีกี่ตัวครับ
จริงๆมีสามค่ะตอนนี้เหลือสองเพราะว่าบินออกไปแล้วไม่กลับมาเลยอ่ะ
ครับ อ้าว หายไปเลย
ใช่ ก็เลยพ่อก็เลยต้องล้อมแบบนี้ค่ะ
อืม ไปแล้วไปรับเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้
ไม่กลับมาเลย อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นวิตามินค่ะให้ไก่จริงๆเขาใส่กับน้ำแต่หนูอ่ะใส่กับอาหารก็ได้น้ำก็ได้ค่ะ
อ๋อวิตามิน
ได้หมดเลย
อ๋อจ้ะ ครับ นี่
ใส่ไปเลย
แล้วก็เทเข้าไปนะครับแบบนี้
ค่ะ
โอ้สีส้มแบบนี้เลยเหรอ
สีออกแดงๆค่ะเป็นวิตามินให้ไก่
ดอกแดงๆนะ อ๋อ
ค่ะ
สูตรความอร่อย
ของน้องไก่
แล้วก็สุขภาพก็จะดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
พอแล้ว
ไก่ไก่นี้ไม่ได้เป็นขายเป็นไก่เนื้อใช่ไหมขายแต่ไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะขายแต่ไข่แล้วก็คน
อ๋อ ครับ คุณรีบเนื้อไป
ค่ะ
ตอนนี้ดูอาหารไก่ไปก่อน <laughs> อาหารคนรอแป๊บหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ อาหารคนจะพาไปค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้จิกกินหมดเลยพี่
เอาเหรอเกลี้ยงเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่เกลี้ยงเลย
อ๋อ
ต้อง
ครับ นี่ ก็มากี่ครั้งก็จะได้เห็นวิถีชีวิตที่
ค่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ยินดีค่ะ
ครับ
โอ้ย
ครับหลังจากที่ผสมอาหารเสร็จน้องกิฟก็จะนำ อาหารที่ผสมเสร็จเรียบร้อยมาให้น้องไก่กับน้องเป็ดนะครับนี่โอ้เหล่าน้องก็รอมากินกันนะครับ โอ้วิถีบ้านสวนได้ไปการมากเลย นะครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับบ้านสวนนะครับ ได้ไหมครับน้องกิฟ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อมาแล้วอ่ะ
หนูเอาอาหารไว้ก่อนไก่จะได้วิ่งไปกิน
ได้เลย อ๋อแล้วก็โรยโรยให้เขาแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะวิ่งมากินแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ มาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหได้ไปการมากครับ
ค่ะ
นี่ ว้าว
ใช่ค่ะ
พอกะจำนวน พอรู้ไหมครับว่ามีประมาณกี่ตัวครับ
อันนี้ถ้าเป็นไก่ไก่ป่านี่มีประมาณแปดตัวค่ะ
แปดตัว
ค่ะแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมีห้าสิบเจ็ดตัว
โอ้
ไก่ไข่
แล้วเดี๋ยวก็จะปล่อยจากกรงแล้วออกมากิน
ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ให้เป็ด
ฝั่งนู้นที่เป็นล้อรถนั่นคือให้เป็ด
ค่ะเดี๋ยวเป็ดมันเดินมากินอยู่
อ๋อนั่นนั่นเป็ดเป็ดมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ เขาจะมีโอกาสขยายไหมเนี่ยเป็ดอะ <laughs> เอามาแล้วมาแล้วโอ้โหเยอะมาก
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โห กองทัพไก่มาแล้ว
ค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วอืม น้องกิ๊บอะไรตัวอยู่ข้างนอกไม่กินเหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวมาเข้ามาคนเดียวอ่ะ
อ๋อได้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 
เดี๋ยวหนูเปิดประตูให้ ให้เดินออกคนเดียว
ว้าว ครับ
เอามา เข้าคนเดียวไปเลย
มาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่ ฉันต้องได้กินอาหารอันโอชะนะครับ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆกินอาหารมีเยอะครับนี่ โอ้น้องกิ๊บแบบผสมสูตรอาหารจนรู้ว่าน้องไก่ชอบแบบไหนเนาะ
ค่ะ
ครับ ว้าว
เดี๋ยวกินเสร็จไก่ก็เข้าไปนอนคนเดียว
ครับอ๋อเขาจะรู้เองใช่ไหม
ค่ะ
โอ้น่ารักเลยเนาะไก่พวกนี้ แล้วอย่างนี้นี่คือ เขาจะไข่ช่วงไหนครับ
ไข่ข้างในค่ะ
ไข่ข้างใน
ใช่ค่ะ
ไข่ทุกวันเลยเหรอครับ
ค่ะต้องเก็บสามเวลา
สามเวลา
เช้าตอนเช้าตอนที่ให้มาหายอาหารอาหารไก่ก็ต้องเก็บเพราะไข่เยอะแล้ว
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงตอนเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเช้ากลางวันเย็นเขาจะไข่
ค่ะค่ะ
อืม
ขายไม่พร้อมกันค่ะ
แล้วแล้ววันหนึ่งได้ประมาณกี่ฟองครับ
อ่าแล้วแต่ค่ะสลับกันขายวันหนึ่งก็ได้ประมาณห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าฟอง
ค่ะ
วู
ประมาณห้าสิบสามเนี่ยค่ะ
้ ก็เป็น
สลับกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้
ค่ะ
จากบ้านสวนเนาะ
ค่ะส่งแถวบ้านไม่พอเลยพี่
โล
ใช่ค่ะ
เพราะเราเลี้ยงแบบอาหารดีด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้ามะละกอสุกก็ให้กิน
ครับ
ค่ะให้กินทุกวันเลยวันนี้ไม่ได้เก็บไว้
อ๋อ
<laughs> ใช่ให้กินไก่ชอบมาก
<laughs> ครับโอเค
เดี๋ยวไปเก็บไข่ค่ะ
ได้เลยครับนะเดี๋ยวปล่อยให้น้องไก่ กินอาหารอันโอชานะเราไปดูไข่ของเขาดีกว่าเนาะ ได้เลยครับ โอ้โห อ้าวแล้วไปแย่งน้องเป็ดกินทำไมนะไก่
เองพี่
<laughs> ครับ โอ้โหดู อ่ะตามน้องกิ๊บไปดูไข่ไก่ดีกว่า
ข้างในเป็นแบบนี้
อ๋อเขาไข่แบบนี้เลยครับ
ใช่ค่ะนี่ แบบนี้กำลังขายอยู่
นี่ อืมเขาดุไหมเนี่ย
นี่ ไม่ดุค่ะไม่ดุ ไม่ดุนี่เลย
อ๋อ
ไม่ดุ
อ๋ออุ้มแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่พี่
นี่โอ้
ใหญ่มาก ดู
หลายฟองเลยครับ
ส่งแถวบ้าน
ครับ
ไม่พอเลย หนูจะเลี้ยงเพิ่มอีกนะสองร้อยตัว
โอ้
ค่ะ
กะว่าจะขยายไปมากกว่านี้
ใช่ค่ะสองร้อยตัวอีก
อันนี้คืออยู่ที่อาหารด้วยหรือเปล่าครับทำให้เขาไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเนี้ยกัดอาหารเนี้ยทำให้อ่าขี้ไม่เหม็น
อ๋อ
ค่ะไม่เหม็นเลย
พอพี่เดินเข้ามานี่ไม่มีกลิ่นกลิ่นจะไม่ฉุนนะจะไม่เหม็นเลยมันจะเป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งเลยอะ
ใช่ใช่ ค่ะ นี่ เมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วนะคะตรงเที่ยงก็เก็บไปแล้วนี่ค่ะ
ได้แล้ว อู้ไข่ไก่อารมณ์ดีเนาะ
นี่ น้องกิฟกินทุกวัน
บายน้องกิฟนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
พาไปเก็บผักอีก
ไปเก็บผักแล้วก็ทำอาหารต่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ หลังจากที่เก็บไข่ไก่เสร็จแล้วก็มาที่สวนพืชผักสวนครัวของน้องกิฟนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ปลูกอะไรครับนะครับ
อ่ะอันนี้โซนนี้เป็นบวบค่ะหรือว่ามันน้อย
บวบ
ค่ะเป็นบวบอันนี้เป็นปุ๋ย
อ๋อ แล้ว ปุ๋ยนี่มาจาก
อันนี้ของอ่าหมูป่า
อ๋อหมูป่า
ปุ๋ยพ่อใช่พ่อขุดออกมาจากหลุม
อ๋อ
ค่ะที่ตากแห้งไป
ยังเหลืออยู่
ใช่เราก็มาใช้กับอ่าที่เราปลูกค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ย
อ่ะ มาเก็บ บวบกันก่อนครับโอ้โห
อืม
นี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับ
ค่ะ
มีแล้วนี่
นี่ผัดใส่ไข่อร่อยมาก
ออร์แกนิกเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่พ่นสารเคมี
ผัดใส่ไข่หรือว่าไปแกงกับปลาก็ได้กอ่ากับกระดูกก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วแต่เราชอบหมู
อืม
อันนี้แม่เพิ่งเก็บไป
ได้ได้ได้ครับ
แม่เพิ่งเก็บไป
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีวัตถุดิบหลักอยู่ครับ
ค่ะ แม่เพิ่งเก็บไป
เห็นน้องกิฟจัดเมนูสุดเด็ดให้เราด้วย
โอเค
เดี๋ยวมีตามรับชมเนาะ อ๋อนี่คือโซนของบวบนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผัดกับไข่ก็อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผัดน้ำมันหอยกับไข่อร่อยมาก
ครับ
นี่เลยเมนูนี้เลย
อ๋อมีทั้งไข่มีทั้งบวบ่ใช่แล้วนี่
อร่อย ใช ค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ
ครับ
ปลาอยากกินก็ไปตกเอา
ครับ
ค่ะมีครบ ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูหนึ่งอย่างของดีนะ
คืออะไรครับ
พี่ห้ามตกใจนะ
อ่าได้ได้ได้อ่าไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปไหนๆก็มาบุกสวน
ไป อ่ะพี่ห้ามตกใจอันนี้คือเซอร์ไพรส์เลยนะไม่ได้เตรียมเลยนะ
เซอร์ไพรส์พี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
จัดไปครับไปดูหน่อย
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์พี่เลยอะ
โอ้โห
เซอร์ไพรส์กลัวพี่แบบจากหงาย
<laughs> อ่ะน้องกิ๊บบอกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ Beerทริปก็
เซอร์ไพรส์เลยค่ะ
ขออนุญาต ติดสอยห้อยตามไปดูหน่อย
นี่เลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เป็นลิงหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
นี่พี่
นะครับ
ดูเห็นไหม
โอ้โห เดี๋ยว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 
เซอร์ไพรส์ไหมพี่
เดี๋ยวโอ้ย
ไม่ต่อยไม่ต่อยเอามาอยู่ตรงนี้พี่
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกเดี๋ยว
นี่นี่ตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะ
เห็นไหม
ว้าว
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
น่ากลัวมากน้องกิ๊บ อันนี้ขออยู่ขออยู่ห่างอย่างห่วงนะครับโอ้โห
ใหญ่มาก ค่ะ
อันนี้คือใหญ่มากเลยอะ
ใช่พี่พ่อบอกว่ายังใหญ่ได้อีกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมดูใกล้
ได้เลย
อืม อันนี้
ธรรมชาติจริงๆอยู่
ขอบอกว่าขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับมาดีนะครับมาดูเฉยๆนะ
ค่ะ พึ่งหลวน
ผึ้งหลวงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ
ใหญ่ๆได้อีกพ่ออะต้องหาคนเอาเพราะว่าชุดไม่พร้อม
้ ครับ อ๋อช่วยพร้อมนะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือเซอร์ไพรส์สำหรับพี่มากนะกิ๊บ <laughs> ครับ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จริง
ขอบคุณน้องกิ๊บมากครับ
ค่ะ
ไปเข้าสู่โหมดทำอาหารดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใหญ่ไหมพี่
ครับใหญ่มาก ครับหลังจากที่เราไปดูผึ้งหลวงมาน้องกิ๊บมีเมนูพิเศษนั่นก็คือ
ค่ะ ใช่ต้องรับพี่เลยนะคะอย่าให้กิน
ครับ อ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห
วันนี้เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะคะเอามานึ่งก่อนค่ะ
อันนี้คือเมนู
อ่าซี่โครงค่ะซี่โครงอบบาร์บีคิวน้ำผึ้งค่ะ
ซี่โครง
อบบาร์บีคิวน้ำ
บาร์บีคิวอบกับน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้งก็มาจากสวนลำไยนี่เลย
ถูกต้องค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
อันนี้คือยังไม่เสร็จ
ใช่ค่ะยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะเอาไปย่างอีกรอบหนึ่งให้หอมๆค่ะ
ได้เลย ครับจัดไปครับเมนูของเราในวันนี้เนาะ
แต่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีเมนูปลาอีกนะครับนะที่เราไปตก
ค่ะ
คลิปที่แล้วมา
ค่ะ
ครับตัวใหญ่มาก
ลุงไม่น่า <laughs> ลุงสุดๆเลยนะคะแต่ก็ได้
ใช่ลุ้นมากเลยนะใช่
ได้จนได้ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปของเราครับ
ค่ะ
เราสาวๆเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเออคุณเอี้ยงสวัสดีเจ้า
ค่ะ
สวัสดีเจ้า
โอ้โห วัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือ
ปลาดุกอุย
นี่ค่ะ
อู
โอ้โหปลา
้นี่นี่ครับ คลิปที่แล้วน้องกิฟ
ขาดไม่ได้เลยวันนี้นะคะใช่ค่ะ
ไปตกมาให้เราที่บ่อนะครับ
ค่ะ ลุ้งมากเลย <laughs>
ลุ้นมากๆเลยเนาะครับ
ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ลุ้งค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ปลาดุกมาตัวใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
ครึ่งโลกว่านะเนี่ย
ใช่ โอ้โห
ใหญ่อยู่นะคะ
ใหญ่กว่าแขนน้องกิ๊บอะ
ใช่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก อ่ะต่อไปวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างครับ
โอ้
ค่ะ
เนี่ยครับ
วันนี้จะทำเมนูแกงป่าปลาดุกอุยเจ้
แกงป่าโอ้โห
อืม
า
อร่อยแล้วนะคะ
ไม่ใช่แกงตัวนี้ใช่ไหมอ้าว
ฮะ
<laughs> ไอตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่แกงป่าวันนี้สบายอีกแล้วเพราะว่าเรา
อ่ะ ครับ
ค่ะ
ใช้พริกแกงสูตรสาวบ้านสวนนะคะ
ใช่ค่ะ พริกแกงของน้องกิ๊บเองค่ะ
อ่า
พริกแกงตัวเดียวที่ทำไส้อั่วหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ไปทำได้หลายเมนูเลยค่ะ
ครับ
ว้
ค่ะ
สูตรของกิ๊บสาวบ้านสวนนะครับ
าว
ค่ะ
เจ้ามีสำเร็จขายอยู่ไหมช่วงนี้
มีค่ะ
มี
จัดส่งทั่วไทยเหมือนเดิมค่ะ
อือหื
แกงอ่อมแอป
อ
ใช
ป่าเนาะ
่ไส้อั่ว
ครับ
ไส้อั่ว แกงทุกอย่างที่เป็นแกงแดงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช้พริกแกงได้เลยนะคะ
ไปแอบปลา ไปนึ่งปลา
น่ะ
แอบอ่ออได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย
อ๋อจ้ะ
เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนวัตถุดิบเฉยๆ
ครับ
เจ้าน้ำพริกอ่องโห
ใช่ค่ะ ได้หมดเลย
หลายเมนูเลยค่ะ
เกล็ดอ่อมก็ได้ค่ะ
ใช่
ปลากบปลาอบก็ได้ปลาพริกอบกบอัวปะโท
ได้หมดเลยเจ้า
ครับ
ร้อยเมนูละ
<laughs>
<laughs> อร่อยจบในถุงเดียว
ค่ะ
จัดไปใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เนาะ
โอ้
ค่
ครับ
แต่รอบนี้ไส้อั่วเราอดกินนะออเดอร์หมดไปแล้ว
ะ
หมดแล้ว
ใช่ค่ะเพิ่งส่งจริงๆอยากเก็บไว้ให้พี่สองโลแล้วเขาคือลูกค้ารีบเอาเพราะว่าเขาจะกลับกรุงเทพเราคิดว่า
น่า
อืม
เลยต้องรีบจัดส่งให้เขาค่ะ
ไม่เป็นไรเสียสละ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้ามา
ค่ะ
น้องน้องกิฟน้องกิฟวางแผนจะให้เรามาอีกรอบนึงไงอ๋อใช่
<laughs> เสียดายมาก ค่ะ ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่นะ
<laughs> อ่าครับ
เจ้าวันนี้จัดเมนูนี่แหละแกงป่านี่แหละ
ค่ะ เจ้า
อ่ามีอะไรบ้างครับอ่ะ
นะแกงป่านะคะพริกแกงป่าของเราก็
ครับ
ค่ะ
สูตรลับแล้วกันนะ
ครับสูตรจาก
รับ
น้องกิฟสาวบ้าน
สูตรลับ
เจ้
สวน
แกะสูตรกันเองนะคะ
า
ครับแล้วก็
ค่ะ
นี่ขาดบ่ได้เจ้ากระชาย ที่สำคัญผักอะไรก็ได้ที่เราชอบกินเจ้า
อืม
ครับ
ก็จะเป็นวันนี้พี่ไปตลาดมา
อ๋อค่ะ
ตลาดคลองถมไปเจอฟักทอง
อืม
ครับ
ฟักทองอ่อนเนาะ
หนุ่มๆอ่อนสวยๆแล้วมะเขือเทศแล้วก็มะเขือพวงเจ้าบะ
เจ้า
ครับ
แขว้งบ้านเฮา
มะแขวน
มะเขือเปาะเจ้าเฮ็ดนี่เฮามากเฮ็ดก็ใส่เฮ็ดตัว
ครับ ครับเห็ดหูหนู
อืม
นี่น้องกิฟอ่ะจานนี้
นี่หูหนู อันนี้อะไรนะใบจานใช่ไหมคะ
ใบ
ใบ
ใบจาน
จาน
จัน
ถั่ว
ยี่หร่า
ค่ะ
ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดพริกแล้วก็เมล็ดพริกไทยสด
ครบเลยนะวันนี้ครบเลย
จ้า
นะครับ
ค่ะ
จ้าเครื่องเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะทำการแกงป่ากันค่ะ
ค่ะ รุยเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
ใต้ต้นลำไยแบบนี้เลย
ใช
เจ้า
ก่อนพระอาทิตย์จะรับขอบฟ้า
่
ค่ะ
เราก็ต้องเร่งทำอาหารกันเนาะ
ค่
ต้องฝากน้อง
มากิน
ะ
กิฟแล้วนะ
เมนูอร่อยๆกัน
ได้เลยค่ะ
เรื่องปลาเรื่องอะไรเนี่ยกิฟถนัด
เดี๋ยวเราจัดการให้ค่ะ
ครับ โอเคครับ
สดจริงๆจาก
ค่ะ
โอ้จากบ่อเลยนะครับ
บ่อ
จากบอส
ฝีมือของน้องกิฟนะครับ
ค่ะ
คลิปที่แล้วเรา
รับรองอร่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ให้อาหารนะคะ
อืม
ครับ
กินตามธรรมชาตินะคะเหมือนที่
คือเอาโซลาร์เซลล์ล่อแมลง
ใช่ค่ะลอกแมนแล้วก็ให้กินเอา
ครับ แมลงก็หล่นลงไปในบ่อ
ใช่ค่ะ
ปลาก็จะได้อาหารจากธรรมชาติเลย
เนื้อเด้งๆนะดูนี่
ใช่ค่ะ
ครับ
เดินเด่นจริง
อืม
โอ้ ม
ครับ
ตัวใหญ่ใช้ได้
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีสมาชิกหลายตัวเลยนะเนี่ยโอ้โหซนเลย
ห้าตัวเลยพี่
อืม
ซนมากแล้วนะครับครับ
มีห้าตัวเลยค่ะ
อ่ะ อืมเนื้อเด้งๆเลยนะครับ
ค่ะ อร่อยอีกแล้ว
วันนี้ หลักๆก็จะมีสองเมนูเนาะ
ค่ะ
แกงป่ากับ ซี่โครงย่างนะครับ
ค่ะ อือหือ
ได้แล้วปลาสด
อ่ะตอนนี้ก็จะทำการผัดพริกแกงแล้วนะครับ
ค่ะ เจ้าให้หอมๆค่ะ
ครับ โอ้นี่ ครัวโอเพนเลยวันนี้
ค่ะ
ครับ โอ้ กลิ่นมาแล้ว
ค่ะกลิ่นกลิ่นหอมแล้วนะคะ
ครับ โอ้โห เนื้อเด้งๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวลงก่อน
ครับเดี๋ยวรอให้พริกแกงซึมไปในเนื้อปลานะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อไปก็ใส่กระชายเข้าไปนะครับ
ๆกระชายใส่แข็งๆเข้าไปก่อน
อืม มะเขือพวง
เกลือพวง
นะครับ
ฟักทองนี่ใส่ไปเลยสุกยาก
ฟักทอง
ห้ามโคนนะจ๊ะ
อ่ะใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปนะครับ
รอบนี้เน้นผักเจ้า
ครับ
หอมขนาดเลยค่
หอม
ห
ะ
เนาะ
อมหอมมากครับ
กลิ่นกำลังเลยนี่
เน้นผัก
เจ้า
ครับ
ปลาหนึ่งตัว
อันตัวผักหนึ่งโล
<laughs> หนึ่งโล
แน่นแน่นเน้นเน้นๆนะครับ
ผักหนึ่งโล
ใส่ผักที่แข็งๆลงไปก่อน
อือ ครับ อ่ะใส่ลูกโดดเข้าไปนะครับ
ลูกโดดลูกโดด
ใส่แล้วค่ะสีสวยงามมากเลยค่
ปล่อยให้
แล้วก็รอสุกอย่างเดียวเนาะ
ะ เจ้า
ครับ โอ้โหช่วงตอนรอแกงป่าเราสุกน้องกิฟก็มาย่างซี่โครงหมูให้เราแล้วนะครับ
ค่ะ หอมมากเลยนะ
อือ ใช่ครับ นี่
น้ำลาย อันนี้คือกระดูกนี่คือดึงออกได้เลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้วิธีการนึ่งก่อนใช่ไหมจิ๊บโอ
ใช่ค่ะ
นึ่งเสร็จเรียบร้อย
้
ก่อน
แล้วก็เอามาย่างนะครับย่างนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาประมาณสามสิบนาทีก็ได้
สามสิบนาทีเดี๋ยวมากินด้วยกัน
เอาให้มันแบบหอมๆหน่อย
ครับ
ปกติเรากินแบบลมควันลมควันนี่มีขายอยู่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ มีค่ะ เป็นออเดิร์ฟค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มครับ
หมูลมควันก็ยังมีอยู
ค่
โอ้โ
่
ะ
ห
ไส้อั่วก็ยังมีอยู
ไส้อั่วก็ยังมีอยู่ค่ะ
่
วันนี้เสียดายไม่ได้ให้กิน
ครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
พี่พี่เบียร์ชอบ พี่เบียร์ชอบ
<laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่าเมนูอ่าซี่โครงหมูย่างนี่ก็คือเด็ดแล้วครับเมนูเหลาในวันนี้แล้วเนาะ
ค่ะ ค่
จ้
ครับอ่ะเดี๋ยวร
ะ
า
อหมูของเราสุกกับแกงป่านะครับ
ค่ะ
เจ้า
อืมนะ ว้าว ใส่มะเขือเปราะเข้าไป
อืม วันนี้ได้กินผักแน่นอน
ครับ
ผักสดๆเลย ของมากคือผักเนาะปลาก็ล้ำ
ครับ
เดี๋ยวเราก็เพิ่มน้ำปลาเพิ่มน้ำตาลก็จบแล้วเจ้า
ปรุงรสให้อร่อยเนาะ
รสดีนิดนึง
ครับจะมีจะมากินด้วยกันยามค่ำในวันนี้นะครับกับ
จ้า
ที่บ้านกิ๊บสาวบ้านสวน อืมตอนนี้ก็ย่างกันเรื่อยๆนะครับเมนูยามค่ำของเรา
หมดทีแล้ว
ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆก็ยังมีเมนูเด็ดให้เราเรื่อยๆนะครับน้องกิ๊บของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะ ครับ
สักพักก็กินได้แล้วค่ะ
อ่ะตามด้วยเห็ดนะครับ
ชอบผักอะไรก็ใส่ไปนะจ๊ะ
โอ้
โอ้โห
เน้นๆแน่นๆครับ
เดี๋ยวก็สุกแล้วปลา
ครับ
ผักสุกปลาสุกตักเสิร์ฟ
กินกันยามหัวค่ำไปเลยเนาะ เพิ่มความกลมกล่อม
นิดนึง
ใส่น้ำตาลเข้าไป
เจ้าน้ำปลาหยอด
ครับ เพิ่มน้ำปลาเข้าไปนะครับ
อือหือ เดี๋ยวชิมดู
ครับ
ขาดเลยก็ใส่เพิ่มทีหลังเจ้า
ว้าว
รอผักสุกอีกนิดนึงกินได้เลยเจ้าอืมปลาดุกนี่ เพิ่มเกลือไปนิดนึง
อ่ะ เพิ่มเกลือหน่อยนึงนะครับ
จะได้เค็มปลาเล่มปลาเล่ม เสร็จแล้วเจ้าเดี๋ยวใส่ใบยี่หร่าก็ตักเสิร์ฟ
เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
ใบยี่หร่ารสร้อนแรง
โรยเข้าไป ว้าว
สุดท้ายจบ ปิดแก๊ส
รอสุกอย่างเดียว
สุกแล้ว
เอาสุกแล้วใช่ไหม
ใบยี่หร่านี่ใส่โอ้เขาได้กินเนาะได้กินเนาะโคตรแฮมไก่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
หายากนะเนี่ยมาเจอตลาดคลองถมนี่ มีโชค รู้เหมือนเราจะทำแกงป่า
ครับ
หอมมะ
หอมมากเลย
อืมมาค่ะกินด้วยกันเจ้ารันจวน
ร้อนแรงมากเลยคุณเอี้ยงแตะจมูกคือแบบท้องลงเลยครับตอนนี้ครับ
เน้นเน้นผักเน้นผักเดี๋ยวปลาไว้ข้างบน
ครับ อืมนะ โอ้โหเมนูยามค่ำ
ป๊อดปลาตัวใหญ่กว่าค่ะ
ว้าวเป็นตอนใหญ่ๆเลยนะครับ ฝีมือน้องกิฟตกให้เรานะครับ
โอ้ยหอนหอนหอน
โอ้ระวังระวังครับ
โอเค
ซี่โครงหมูย่างของเราก็ได้ที่แล้วนะครับกับเอ่อ
ค่ะ
แกง
แกงป่าปลาดุกใช่ไหม
ว้าวเจ้
แกงป่าปลาดุก
ค่ะ
า
หอมมากเลยอ่ะค่ะ
ไซส์ยักษ์นะครับอืมมา
ชิมน้ำปลาดุกหวานขนาด
อร่อยอีกแล้ว
อ่ะกินด้วยกันนะครับยามค่ำในวันนี้ครับ
หอมขนาดเลยเจ้าเอาพี่
ที่เลงกันเนี่ยกิฟหันหันหัน
ค่ะ
ครับ
แต่หนูอยาก
นุ่มเลงกันนี้ใช่ไหม
อันนี้เลยนะใช่แต่หนูเลนปลา
ครับ
ปลาแบบเด่นๆมากเลยนะ
สลับกัน
เดี๋ยวหนูสวยนี่นะคะ
โอ้อ่ะดูใกล้ดูใกล้ครับนี่
หอมมากเลยค่ะ
ละลายในปากอีกแล้วซี่โครงของเรา
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
จับเลยพี่
ซี่โครงสามัคคี
<laughs> นี่นะคะ
ว้าวอ่ะ
นี่พี่อ่ะ
ทำเป็นท่อนๆก่อนแสงจะหมดไปอ่ะ
ค่ะ อืมพี่เบียร์เห็นแล้ว
อืมปีใหม่เนาะ
เจ้า
ทำกลิ่นปาร์ตี้อือหือ
เมนูนี้ต้องขอบอกว่า
หอม
ลองไปทำดูเนาะ
อืม
ค่ะหอมพริกไทยดำ
สูตรจากน้องกิ๊บสาวบ้านสวนเลยครับ
เจ้า อร่อยมากเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งตัวเจ้า
อืมเพราะว่าหอมมันยังหอมพึ่ง
ครับ ใส่น้ำผึ้งด้วยนะครับ
เจ้าใส่น้ำผึ้งนิดนึงค่ะ
ครับ
คนๆกับบาร์บีคิวแล้วก็ไปทาค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะเอาไปย่างนะคะ
อืม
เจ้า
แบบนี้มีมีขายไหม
มีค่ะต้องเป็นออเดิร์ฟค่ะ
อืม ออเดอร์อะ
อ๋อ
ค่ะอืมอร่อย
อันนี้คือ
นี่นะคะก็ลูก
เมนู จากน้องกิฟนะครับ
เจ้า อร่อยจริงวันนี้ตั้งใจทำให้พี่บีพี่เอี้ยงกิน
โอ้โหน่ากินมาก
ขอบคุณ
เลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับ
เจ้า
<laughs> อยากให้กิน
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวชิมปลาต่อ
อืม
อ่ะต่อไป
เจ้า
เมนูแกงป่าปลาดุกยักษ์นะครับ
อร่อย
หยุดไม่ได้หยุดมื้อเลย
ครับอยู่ไม่ได้เลย <laughs> ครับ
นี่อะไรเนี่ยค่ะหนูเอาช้อน
ครับ
ได้
ปลาแบบเด้งๆมาเลยพี่
อืม
ชิมให้เพื่อนรับชมครับ
ข้าวสวยไม่เน้นนะมื้อเย็นเดี๋ยวหุ่นเสีย
ค่ะ
ครับ
ขอขอผัก <laughs> มามา
โอ้ระวังนะน้องกิ๊บ
น้องหมา
อืม
<laughs> น้องหมาหิว
อร่อยหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อือ
เนื้อปลาดุกสดหวานอร่อยเนาะ
ครับ
อืมพี่อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้โห
พริกแกงอ่ะ
ค่ะ
อร่อยตรงพริกแกง
หอม หอมพริกแกงแล้วก็ปลาก็เป็นปลาเหมือนแบบธรรมชาติ
ครับ
เพราะว่า
สมุนอืม
ไม่ได้ให้อาหารนะคะ
อืม
ปลาแบบเด้งๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ว้าว
นี่นะคะ
อืม
ดูสาวๆกินก็ฟินละ
อืม ข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวที่เราชอบ
อืม
ครับ
กินได้เลยค่ะ อือหือ
อือหือครับ
เราจะบอกว่า
ฟินเวอร์
เป็นไงบ้าง
ข้าวสวย ข้าวสวยสองจานวันนี้
เนาะ
เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
อืม
สิบเอ็ด
หนูให้เลยค่ะให้สิบเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
อืมอร่อยจริงพี่
เนาะ
ค่ะ
ครับ
มันมีไม่ไม่ไม่ป่าปลาคาวเลยจ้าเพราะว่าเราใส่ทั้งกระชายใบยี่หร่าเนาะ
เจ้า หอม
ครับ
ใบจันแล้วก็พริกแกงน้องกิ๊บคือสำเร็จมานี่คือ
เจ้านี่นะคะ
ครับ
เครื่องเทศเน้น
คำโตๆเลยค่ะ
อ่าคำโตๆเลยนะครับโอ้โห
อืม
ก็ขอบอกว่า ดีใจที่ได้เจอกับน้องกิฟอีกครั้งนะครับก็ยังมีเมนูสุดเด็ด
ๆอืม
ค่ะ
ให้เราได้กินเสมอนะครับเนาะพร้อมกับวิถีชีวิตธรรมชาติสวยๆไลฟ์สไตล์ของน้องกิฟนี่คือไม่ธรรมดาจริงๆใครที่สนใจอยากจะติดตามน้องกิฟก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทาง
เจ้า ค่ะ ก็ เจ้า เพจกิ๊บสาวบ้านสวนได้เลยนะคะมาเป็นแบบวิถีชีวิตอ่าบ้านสวนค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ครับ
อย่างแบบคอนเทนต์อะไรก็มาจากบ้านสวนหมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมนะ
ก็วันนี้ก็ดีใจดีใจมากเลยที่แบบอ่าช่อง
จ้ะ
Beerทริปคอยมาเที่ยวหาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
น้องกิ๊บก็ดีใจแบบดีใจสุดๆเลยค่ะ
ไม่ลืมกัน
ไม่ลืมกันครับ
ใช่ค่ะไม่ลืมกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ต้องอ่าติดตามผลงานของพี่เขาด้วยนะคะเพราะว่าพี่พี่เบียร์พี่เอียงก็ตั้งใจทำทุกคลิปทุกขั้นตอนเลยนะคะค่
อ่าขอบคุณมาก
ครับขอบคุณน้องกิ๊ฟมากๆเลยนะ
ะ ค่ะ
ฝากไปอุดหนุนน้องกิฟเนาะไส้อั่ว
เจ้า
ยังอร่อยกว่าเดิมนะตอน
ค่ะ
ครับ
นี้อร่อยกว่าเดิมออเดอร์ไม่พอ
เจ้าใช่ใช่
<laughs> อร่อยกว่าเดิม
ไม่พอส่ง
วันนี้จริงๆวันนี้ตั้งใจจะให้พี่เขากินแต่
อืม
ครับ
ไม่มี <laughs> พรุ่งนี้ค่อยทำใหม่เจ้า
ไม่เป็นไร จะให้คนทางที่บ้านได้รับได้กินก่อนนะ
<laughs>
ค่ะ
ของเรากินเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
เจ้า
ขายดิบขายดีนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ใครดีก็ดีขอให้น้องกิ๊ฟประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็คนติดตามเยอะๆแล้วก็คนสั่งสินค้าเยอะๆนะครับนะครับแล้วก็เป็นน้องสาวที่น่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะกระหือมาเด
ครับ ขอบคุณครับกาลาฮือมาครับ อื ม
กำลังขึ้นมาขอบคุณเจ้
ขอบคุณนะคะพี่
อยู่
น่ารักเส
า
คือเมียอยู่คือเมียครับ
มอค่ะ ยกคือค่ะยกคือยกคือ
อยู่คืออยู่คือครับอืมนะ
ยกคือมากเลย อร่อยจริง